สวัสดีครับหมออรรถนะครับก็ในวันนี้หมอมี Workshop มาแนะนำกันนะครับก็คือ Workshop นี้เป็น Workshop สำหรับคนที่มีความดันโลหิตสูงนะครับจากที่หมอเคยบอกไว้ว่าโรคเรื้อรังทุกอย่างนะครับรวมถึงความดันโลหิตสูงด้วยเนี่ยไม่ได้รักษาด้วยยาแต่รักษาด้วยการปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์หรือว่าปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตของเราเนี่ยแหละนะครับหมอก็เลยทำ Workshop นี้ขึ้นมานะครับทำให้เราได้มาปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ร่วมกันนะครับซึ่ง Workshop นี้จะมีความยาวอยู่สามเดือนนะครับที่ให้เราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมกันหมอก็จะมีกิจกรรมนะครับให้ทำอยู่ในกลุ่มนะครับผมแล้วก็ส่งการบ้านนะครับเข้ามาในกลุ่มเนี่ยแหละ Workshop เนี้ยก็จะชวนให้เราเนี่ยปรับเปลี่ยนพฤติกรรมกันเพื่อที่จะทำให้ภาวะความดันโลหิตสูงของเราเนี่ยดีขึ้นนะครับแล้วเราจะค่อยๆลดยาลงนะครับผมจนถึงหยุดยาได้เลยแต่หมอไม่ได้บอกว่าในสามเดือนนี้เราจะหยุดยากันได้นะนะครับแต่ว่าในสามเดือนนี้หมอจะชวนให้เรามาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมร่วมกันอันนี้ก็คือส่วนแรกนะครับที่ทุกคนใน Workshop จะได้ไปนะครับในส่วนที่สองเนี่ยก็จะมีเนื้อหาความรู้นะครับเกี่ยวกับความดันโลหิตสูงทั้งหมดว่ามันมีสาเหตุอะไรบ้างที่ทำให้เกิดความดันโลหิตสูงนะครับต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมยังไงบ้างรวมไปถึงเรื่องของการใช้ยาแล้วก็ผลแทรกซ้อนผลข้างเคียงของยาต่างๆนะครับซึ่งเรื่องของยาเนี่ยหมอมองว่าจะเป็นประโยชน์มากๆสำหรับคนที่มีความดันโลหิตสูงนะจะทำให้สามารถปรับเปลี่ยนสามารถใช้ยาลดลงนะครับสามารถใช้ยาในกลุ่มที่ดีขึ้นแล้วก็ใช้ปริมาณยาลดลงเรื่อยๆนะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับที่คุณจะได้ไปใน Workshop นี้นะครับก็คือคุณจะได้อาหารเสริมนะครับสองชนิดทานนานสามเดือนซึ่งอาหารเสริมสองชนิดนี้ก็เป็นสองตัวที่ช่วยในเรื่องของความดันโลหิตสูงนะครับผมและนี่ก็คือสามอย่างที่คุณจะได้ไปใน Workshop ที่เราจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมกันนี้นะครับแล้วมาพบกันใน Workshop นะครับผม